รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับที่ สิบหก นะครับ กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับ มาให้อยู่ สอง คู่นะครับ นะครับ เป็นบอลนะครับยูโรป้าลีกนะครับนะ คู่แรกนะครับ กาลานะครับกับลาซิโอนะครับ เตะเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับ คู่ที่สองครับเป็นเลสเตอร์นะครับ พบกับนาโปลีนะครับ เตะเวลาตีสองตรงนะครับ เมื่อวานนะครับอาเหมาไม่ได้อัดคลิปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้ทีเด็ดอะไรเลยนะครับ เพราะเพราะนะครับไม่สบายนะครับนะ ไปสรุปผลบอลย้อนหลังกันก่อนนะครับนะ ย้อนหลังไปวันที่ สิบสี่ นะครับ คู่แรกนะครับที่อาเหมาให้นะครับ เชียร์ไปที่ยังบอยนะครับ ลองไปที่ราคานะครับ ลูกครึ่งนะครับ ในนี้ไม่มีนะครับแต่ลองไปที่ลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับยังบอยชนะไป สองหนึ่ง ครับ ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับคู่ที่สองครับ โอ้ได้เสียดายครับ เชียร์ไปที่ปารีสนะครับ ลองไปที่ครึ่งลูกครับ โดนบาเยิร์นกดไปครับ สามศูนย์ นะครับ ก็เสียเต็มกันไปนะครับสำหรับวันที่ สิบสี่ บอล วี พี ของเหมาก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูครับคู่แรกก่อนนะครับ กลากับลาซิโอนะครับ มาดูว่าสถิตินะครับ ล่าสุดที่เจอกันนะครับ สี่นัดอีกสามนัดล่าสุดนะครับ กลาไปเยือนนะครับ แพ้ สามหนึ่ง นะครับ ได้สองนะครับ ไปเยือนเสมอหนึ่งนะครับ ได้สามนะครับ กลานะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่นี้นะครับนะ ผัดกันนะครับ แพ้ชนะนะครับ สูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูครับ ห้า นัดล่าสุดนะครับของกลานะครับ นัดแรกครับ ไปเยือนเสมอทั้งสองในสองเล่นบ้านแพ้ไปครับ สามหนึ่ง นะครับ นัดที่สามไปเยือนเสมอทั้งสองในสี่นะครับ ชนะนะครับ แดนเดอร์ไปที่ สองหนึ่ง ครับ นัดที่ห้านะครับ เล่นในบ้านชนะไปครับ สองหนึ่ง ครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับ ดูครับเกมเย่านะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับ นัดแรกครับแพ้ สามหนึ่ง ครับ นัดสองนัดสามนัดสี่นัดห้านะครับ บอกตรงๆครับ ชนะรวดนะครับ เกมในบ้านนะครับ เกมล่าสุดนะครับ เพิ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ดูครับ ห้านัดล่าสุดนะครับของลาซิโอนะครับ นัดแรกไปเยือนนะครับ แพ้ สองศูนย์ ในสองในบ้านชนะไป หกหนึ่ง ในสามไปเยือนชนะ สามหนึ่ง ในสี่นะครับ เสมอกับซัสโซโลที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ นัดที่ห้านะครับ ไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้านัดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับ นัดแรกแพ้นะครับ สองศูนย์ นัดสามชนะ สามหนึ่ง นัด นัดสองนะครับ ชนะ สามหนึ่ง นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่กับนัดห้านะครับ แพ้ครับ สองนัดรวดนะครับ เกมเยือนนะครับ ห้านัดนะครับ ชนะสอง แพ้ไปถึง สาม เกมเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกครับเปิดมาครับที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับนะ ส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับนะ เลทที่สองครับราคาคงที่ครับราคาปอครับแต่น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ นะครับนะส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับถ้าสังเกตนะครับราคาไม่ขยับไปไหนเลยนอกจากนะครับ เลทราคาเวอร์ครับเลทแรกนะครับสองลูกควบสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับนะ เลทที่สองราคาไหลลงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับ นะ ถ้าเราดูโดยรวมครับ นะ ราคาไม่ขยับไปไหนเลยครับแต่ เลทราคานะครับ สมดุลกันมากๆนะครับแต่ที่ไม่สมดุลคือนะครับ เกมเยือนของลาซิโอไม่ดีนะครับ <coughs> ไม่ดีเลย นะครับแต่น้ำ กลับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่านั้นนะครับแต่ เจ้าบ้านน้ำล้นนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าให้ชัวร์นะครับนะเราไปเช็คที่หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บนะครับคู่แรกนะครับ <coughs> มีสองราคานะครับครึ่งลูก กับปอนะครับ ดูน้ำเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ในราคาครึ่งลูกนะครับ <coughs> ส่วนราคาปอนะครับ นะครับเห็นไหมครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุด เก้าสาม นะครับนะ ทีมเยือนนี่นะครับ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับน้ำน้อยกว่านะครับถ้าให้เหมาดูนะครับคู่นี้นะครับ สูสีนะครับสูสีนะครับ นะ ถ้าดูจากเรราคาน้ำครับเหมาเชื่อนะครับกาลานะครับผ่านนะครับคู่นี้นะ นะครับคู่แรกนะครับเชียร์ไว้ครับกาลานะครับ ไปดูคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองครับ เลสเตอร์กับนาโปลีครับคู่นี้นะครับ มาดูครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของเลสเตอร์นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านแพ้ไปหนึ่งศูนย์นัดสองไปเยือนชนะ สองหนึ่งนัดสามครับไปเยือนแพ้ สี่หนึ่ง นัดที่ห้านะครับไอ้นัดที่สี่ครับเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้านะครับชนะไปครับ ชนะแมนซีไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสาม แพ้ไปสองเกมนะครับ ดูครับห้านัดหลังสุดนะครับเกมเย่านะครับนัดแรกแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสามชนะ สามสอง นัดสี่แพ้ สี่สอง นัดห้าแพ้ สี่สอง นะครับในบ้านนะครับชนะสองแพ้ถึงสามเกมนะครับ มาดูครับ ห้านัดหลังสุดของนาโปลีนะครับนัดแรกครับเล่นบ้านชนะ สองหนึ่ง นัดที่สองครับเล่นบ้านแพ้ไปครับ ห้าหนึ่ง นะครับนัดที่สามไปเยือนชนะ สองหนึ่ง นัดที่สี่ในบ้านชนะ สองศูนย์ นัดที่ห้าในบ้านชนะไปครับ สี่ศูนย์ นะครับห้านัดนะครับชนะสี่แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดโอ้โหบอกตรงๆครับนาโปลีนะครับ ชนะรวดเลยนะครับห้านัดนะครับชนะรวดเลยนะครับนะ มาดูครับที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเลทแรกเปิดมาที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ เลทที่สองราคาคงที่ครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ส่วนทีมเยือนน้ำนะครับไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับเลทราคาเวอร์เลทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามครับ เลทที่สองไหลลงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับนะ ถ้าดูจากเลทราคานะครับ ราคาปอนะครับ เลทราคาเวอร์ครับแบบนี้ก็ถือว่าสมดุลกันมากๆนะครับบวกกับนะครับ นะ บวกกับน้ำเจ้าบ้านทีมเยือนไหลลงอีก นะครับนะ คู่นี้ครับเหมาขอเชียร์นะครับนาโปลีดีกว่านะครับนะ นะครับไปดูหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับหน้าเว็บนะครับ เลเตอร์ครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ครับถ้าราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอนะครับอยู่ที่น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับนะ อ่ะสรุปนะครับนะคู่แรกครับเชียร์ครับนะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่นะครับ กาลานะครับ ครับรอไปที่ครึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่นาโปลีนะครับ ที่ราคาปอนะครับ นะครับสำหรับนะครับได้ YouTube สองตัวนะครับใครอยากได้บอลสเต็ปบอลสดบอล วี พี ก็เอาไป ก็เข้าไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับนะอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้ามาสอบถามที่ ไอ ดี ไลน์ ของอาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า ครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ